เกิดขึ้นแล้วคำทำนาย ตงฟางสินแส เมื่อปีก่อน ลุ้นครึ่งหลังปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ปีแห่งการเปลี่ยนแปลงหลายประการ จากสองปีที่ได้รับบทเรียนจากโควิด สิบเก้า บทเรียนที่ผ่านมานี้ ได้ให้อะไรกับคนไทยมากมาย ทั้งเรื่องดีและสิ่งที่ไม่ปรารถนา แต่สิ่งที่ได้คือภูมิปัญญา และแนวทางการปรับตัว ซึ่งเป็นแนวทางที่ดีในการปรับตัวในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ เกิดขึ้นแล้ว ย้อนกลับไปเมื่อปีที่แล้ว คำทำนายสุดแม่นยำของอาจารย์ตงฟาง ที่ใครจะไปรู้ว่าเกิดขึ้นจริง แต่เกิดขึ้นแล้วถึง หก ประการ ที่เกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หมอดูท่านอื่นไม่ได้ทาย แต่อาจารย์ทายไว้เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปีเสือดำทยานนาวา ได้แก่ หนึ่ง กัญชา พืชสมุนไพร จะผ่านคนจะยอมรับ สอง อันนี้คือที่สุด จะมีโรคระบาดจากสัตว์สู่คนเกิดขึ้น ก็เกิดขึ้นจริง คือฝีดาษลิง และไข้จากหนูเป็นพาหะ สาม แอล จี บี ที คิว จะได้รับการยอมรับในเมืองไทย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นด่านแรก ที่ได้รับการยอมรับ สี่ หนังซีรีส์วายจะได้รับการยอมรับมากขึ้น ห้า อดีตนายกรัฐมนตรีคนแดนไกล จะมีโอกาสกลับมานับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งผลการทำนายก็ชัดเจน อดีตนายกคนไกลชนะคดี หก แอปธนาคารจะล่ม ธุรกรรมการเงินจะมีปัญหา รวมถึงโจรกรรมออนไลน์จะพบมากขึ้น และหากย้อนไป อาจารย์เคยทำนายไว้เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ว่า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เสือดำทยานนาวา ตงฟางสินแสฟันธง คนในชาติจะรักกันมากขึ้น และอื่นๆอีกมาก เราจึงต้องมาดูครึ่งปีหลัง ก่อนจะเข้าสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันว่าคำทำนายจะเกิดขึ้นจริงอีกหรือไม่ สำหรับดวงเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กระต่ายเล่นฝน ปีแห่งการเปลี่ยนแปลงของโลกอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้น ปี สองพันห้ ร้อยหกสิบหก เป็นปีแห่งการพ้นเคราะห์ของประเทศไทย หลังกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เศรษฐกิจจะเริ่มดีขึ้น ดังนั้นช่วงนี้ต้องอดทน อดทน และอดทน อย่างไรก็ตามประเทศไทยจะดีขึ้นแน่นอน รอเวลาและรู้จักลงทุน ส่วนคำทำนายที่กล่าวไว้ข้างต้น มีหกเรื่องเกิดขึ้นแล้วที่เหลือ จงใช้ชีวิตบนสติ และระมัดระวัง เรามาย้อนดูกันว่าคำทำนายไว้ว่าอย่างไรบ้าง เพราะสิ่งที่อาจารย์ย้ำมาก ก่อนจะเกิดจริงๆ คือสิ่งที่ต้องระวังในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีดังนี้ คืออุทกภัย อัคคีภัย ระวังแมลงพาหะนำโรค แมลงทำลายพืชและสัตว์ และโรคติดต่อจากสัตว์สู่คน การต่างประเทศและการเมือง เศรษฐกิจการค้าระหว่างประเทศ ประเทศไทยจะต้องปรับตัวหลายอย่าง และประเทศไทยจะได้รับการสนับสนุนจากหลายประเทศ เข้ามาช่วยเหลือด้านการค้า การกู้ แต่การช่วยเหลือนั้นมักมีข้อตกลง และข้อกีดกั้นที่ต้องปรับตัว พืชสมุนไพรแพทย์ทางเลือก ยาและทีมแพทย์ของไทย จะสร้างชื่อเสียงในระดับโลก พืชในต้นตำรับโบราณไทย หรือภูมิปัญญาไทย จะสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศ จากจุดนี้ประเทศไทย ควรสนับสนุนแพทย์ทางเลือกสมุนไพร เพื่อก้าวไกลในธุรกิจ สำหรับตำรับยาโบราณที่ไม่เคยรู้จักกับศาสตร์การแพทย์ โหราศาสตร์จะได้รับการยอมรับมากขึ้น สำหรับการเมืองยังคงร้อนระอุเหมือนเดิม ซึ่งอาจเห็นสัญญาณแห่งการปรับปรุงเปลี่ยนแปลง ตั้งแต่ต้นปี หลายพรรคอาจจะมีการเปิดทางให้คนรุ่นใหม่เข้ามามีบทบาทมากขึ้น ซึ่งเป็นผลดีต่อการเมืองในอนาคต คนไทยทุกช่วงอายุจะหันมาสนใจการเมืองมากขึ้น ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ จุดที่สนใจทางการเมืองก็คือ เดือนกุมภาพันธ์ มิถุนายน และกรกฎาคม เพราะอาจมีจุดเปลี่ยนหรือนโยบายทางการเมืองใหม่ที่ต่างจากเดิมออกมาให้เห็น นับว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีของสังคม ด้านการเงิน สำหรับเรื่องการเงิน ธนาคาร และระบบงานราชการในปี สองพันห้าร้ หกสิบห้า จะมีการจัดการที่เป็นระบบมากขึ้น เพื่อให้ตอบโจทย์ปีที่เริ่มฟื้นตัวจากโควิด สิบเก้า การลงทุนเกี่ยวกับหุ้นหรือเงินออนไลน์จะเพิ่มมากขึ้น ในขณะเดียวกันก็พบกับการโจรกรรมการเงินออนไลน์เกิดขึ้น เป็นดอกเห็ดเช่นกัน ควรได้รับการปรับปรุง รวมถึงงานราชการที่ถูกปิดบังซ่อนเร้น มีเกณฑ์ถูกเปิดโปงตั้งแต่ต้นปี เพื่อปรับปรุงระบบการทำงานให้ดีขึ้น แต่สิ่งที่ควรระวังมากที่สุดคือการโจรกรรมข้อมูล ทางการเงินออนไลน์โดยเฉพาะเรื่องหุ้น การลงทุนในแพลตฟอร์มที่เก็งกำไรมากเกินไป คนจะมัวเมาบ่อนพนันออนไลน์มากขึ้น รวมทั้ง เอ็ม แอล เอ็ม ที่หลอกลวง ก็จะมากขึ้นเช่นกัน คนจะจนอย่างรวดเร็ว ประเด็นสำคัญ สกุลเงินดิจิทัลจะได้รับการยอมรับมากขึ้น และจะมีสกุลเงินดิจิทัลหลอกลวงคนเกิดขึ้น สิ่งที่ควรลงทุนมากที่สุดคือความรู้ทางออนไลน์ การเงินและการตลาดที่ถูกต้อง จะทำให้ท่านประสบโชคจากการวางแผน ธุรกิจการค้าปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นับจากนี้เป็นปีแห่งธุรกิจที่ได้รับความรู้ จะกลับมาประสบความสำเร็จอีกครั้ง เป็นปีแห่งเสือดำปัญญา เพราะเป็นปีเสือดำทยานาวา หรือเสือดำว่ายน้ำ ดังนั้นธุรกิจที่จะอยู่รอดได้ต้องรู้จักปรับตัว และหมั่นหาความรู้เพิ่มพูนปัญญานั่นเอง ธุรกิจการค้าต้องปรับตัวครั้งยิ่งใหญ่ เพราะดาวพฤหัสบดี เป็นดาวที่กลับมาแข็งแกร่ง ดาวคุณธรรมเปล่งประกายทุกอย่าง และจะเริ่มขยับตัวเดินหน้า อย่างค่อยเป็นค่อยไป โดยให้ข้อสังเกตความเป็นธุรกิจดังนี้ หนึ่ง ธุรกิจบันเทิง และธุรกิจออนไลน์จะกลับมาปังมากขึ้น ธุรกิจออนไลน์จะปังในสายงานบันเทิง เช่นการให้ความรู้ เรื่องโหราศาสตร์ แต่ต้องเป็นศาสตร์ที่เน้นความมั่นคง มีตรรกะและหลักการของพิธีโบราณ ฮวงจุ้ย โงเห้ง จะได้รับความนิยมอย่างมาก ส่วนการเข้าองค์ทรงเจ้า คนจะดูเพื่อความบันเทิง แต่จะไม่ได้รับความนิยมเพื่อใช้ทางธุรกิจ เพราะหลายปีที่ผ่านมา คนงมงายเยอะ และต้องมองด้านความรู้ที่ใช้จริงเป็นหลักการ ธุรกิจออนไลน์จะแข็งแกร่ง จะมีผู้สนับสนุนผู้ประกอบการหน้าใหม่ ให้มีช่องทางได้รับความนิยมมากขึ้น ดังนั้นให้มุ่งเน้นสี่ปัจจัยของรายการบันเทิง คือความรู้ ความรัก ความเชื่อ สร้างอาชีพ และปีหน้าที่น่ายินดี คือคนในชาติที่รักกันมากขึ้น สนับสนุนกิจการการค้า ผู้ใหญ่จะให้ความสำคัญกับเด็กมากขึ้น การศึกษาจะกลับมาสู่ภาวะปกติมากขึ้น เด็กไทยจะสร้างชื่อเสียงในเวทีโลก